เอาเลยครับก็สวัสดีทุกคนสั้นๆเลยรายการนะครับผมก็ในคลิปนี้จะมาสอนหาคีย์นะครับผมก็มากดลิงก์คีย์ตรงนี้นะครับผมกดลิงก์เว็บไซต์หาคีย์ของตัวรันเจ้าเดลต้านี่แหละนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเรากดก๊อปไปแล้วนะครับให้ทำการเข้า Google Chrome นะครับเพื่อ นำลิงก์ที่เราได้นะฮะ search ไปเลยนะครับผมก็วางแบบนี้นะครับแล้วก็กด search ไปเลยเนาะ นี่จะใน Google Chrome หรือในเอ่อ อะไรก็ได้นะครับผมเออหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ทุกคนเนี่ยมากดตรงนี้นะครับ นี่เขาจะบอกว่าให้เรารอสี่วินาทีนะครับผมเพื่อดำเนินการต่อนะเราก็ทำการกดไปเลยนะครับผมก็กดแค่สีขาวนะครับอ่ะกดไปเลยนะครับ ถ้ากดไปแล้วมันขึ้นหน้าจอขาวแบบนี้ก็ให้กดย้อนกลับแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า มันก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับทุกคนเอออันนี้นะครับผมในเคสนี้มันจะมีกรณีอย่างหนึ่งคือมันจะขึ้นพรีเมียมนะครับผมเออก็เมื่อวานพี่ขึ้นพรีเมียมนะครับกดไม่ได้ไม่รู้เป็นไรนะครับผมก็วันนี้ไม่ขึ้นพรีเมียมแล้วนะครับก็แสดงว่าเอาคีย์ได้เนาะให้เรามากดตรงนี้นะครับสีส้มๆตรงนี้เลยนะครับผมก็กดเข้าไปนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยมากดข้ามตรงนี้เนาะ อ่าเราก็กดไปเลยนะครับนี่นะครับผมก็จะได้มาแบบนี้ ถ้ามันไม่ไปหน้าต่อต่อไปให้นะครับให้กดจุดสามจุดนะครับผม เปิดเว็บไซต์ทุกคนเนี่ยให้เป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับหรือจำลองเป็นคอมนั่นแหละนะครับนี่เปิดรูปคอมไปนะครับ ก็จะได้เป็นแบบในคอมมานะครับ แล้วเราก็ ทำอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะ ถ้ามันขึ้นพรีเมียมแบบนี้นะครับผมถ้าเรากดข้ามไม่ได้ก็ให้กดสีดำนะครับเพื่อลบออกนะครับ อ่ะแล้วเราก็กดข้ามไปเลยนะครับนี่เลยตรงที่เดิมเลยนะครับผมกดข้ามตัวนี้ไปเลยเนาะ อันนี้ต้องปรับเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปก่อนนะครับ นี่นะครับผมก็ได้แล้วนะครับอ่ะรอสักพักนะครับผมก็กดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับแถบสีขาวนะครับ นี่เลยเนาะก็ทำการกดนะครับผมค่อยๆทำนะครับผมเออถ้าขึ้นโฆษณาก็กดย้อนกลับนะครับผมนี่ก็ได้คีย์แล้วนะครับเป็นคีย์ของทางด้านตัวรันนินจานะครับผมแล้วก็กดคำรอบ คัดลอกลิงก์เออ <laughs> แล้วก็เข้าเกมนี่นะครับผมมันก็จะใส่คีย์ให้โดยอัตโนมัตินะครับของเจ้าตัวรันนินจาอัปเดตล่าสุดนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมบ๊ายบายครับ